พาหลานชายไปเดินนะจ๊ะวันนี้ ต้องเลี้ยงหลานชายให้ลูกสาว ดูหมาให้ลูกสาว จูจี้ จูจี้ พาไปเดิน Even wachten. Even wachten. Ja. Goed zo. หมามันพูดภาษา Thai ไม่เป็น ต้องคุย Nederland กับมันถึงจะรู้ <laughs> อากาศไม่ดีวันนี้ฝนตกทั้งวันเลย ตอนนี้แห้งละ เนาะพาถ่ายรอบๆ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหมามันดึงมันบอกไป อย่าพูดมาก เดินต่อ Even wachten. Joji. Even wachten, lieverd. Kom. Ja.
ตอนนี้ดอกไม้ก็ไม่มีละ เคยถ่ายไว้ก็ร่วงหมด จะเริ่มหน้าหนาวแล้ว มีแต่ใบ ดอกไม่มีแล้ว นี่ผลไม้ ฝนมาครึ้มอีกแล้ว เชลจี้ even wachten. Ja ไป ที่นี่มันมีสนามใหญ่เห็นไหมเนี่ย มาไว้ปล่อยหมา ลูกมันถึงก็คอยเอาหมามาฝากเลยเนี่ย ไป ถ้าลูกสาวมาปล่อยเองมันจะปล่อยเชือก แต่ไม่กล้า เดี๋ยววิ่งแจวไม่ทัน ขามันไม่ดีด้วย โอ้ โอ้ย เปียกหมดเลย ฝนมันตก โจจี้มันเจียมแจวนกละ เห็นนกไม่ได้ เอ้ย เนี่ยแดดจ้าเลยเนี่ย สวยไหม ที่เนี่ย แดดฝนนะไม่ใช่แดดอะไรเดี๋ยวฝนก็ตก ดู เขียวชอุ่มอยู่นี่ หมามันดึงเนี่ยวิดีโอ ไปโจจี้ มีหมาตัวอื่นมาอีกแล้ว โจจี้ มีหมาตัวอื่นมา เราต้องจับหมาเราไว้ เดินเร็วเลยหมาตัวนู้นอะ โจจี้คม โจจี้มาตรงนี้ เดี๋ยวให้หมาตัวนู้นไปก่อน Bye. Ze doen niks, toch? Oké. Ja, hij ook nog jong. ไปเล่นกับตัวอื่น <laughs> เล่นกันใหญ่เลย Mannetje of vrouwtje? Oh, hij mannetje. <laughs> Niet goed, gaat goed. Hey, vrouwtje. Gaan jullie spelletje? Oei, Georgie, doe even voorzichtig. Ja, die vrouw helemaal pijn, hè, jij? Je maakt de vrouw pijn. Beetje te hard spelen. Hè? Ja. Oh, oké. Nee, maar hij voor mijn dochter, niet voor mij. Ik wil oppassen. <laughs> Ja, vind leuk. Maar ik zie alleen maar aan de hond altijd bijten, weet je. Ik durf niet. Maar dit is zo lief.
Meestal moet je kijken naar de eigenaar. De eigenaar is rustig, is de hond. Maar hier geeft ook de eigenaar aan wat is aan de hand met de hond.
Ja, sommige mensen, weet je. Lief, hè, Judy? Een vrouw, knappe vrouwtje. Ja. Nou, ga verder. Dag, dag. Doeg, lieverd. Doei. <laughs> Sala weg, hè? Lieve Sala. Hè? โอเคนะจ๊ะ จะทำคลิปยาวแล้ววันนี้ โจจี โจจี บอกสิ bye bye.
ลง YouTube ด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครอยากดู YouTube ก็ชื่อตู่ยูทูบเบอร์ ลงแล้วจ้า อ่ะ ก่อนจะจบถ่ายดอกไม้ให้สวยๆให้ดูหน่อยไหม โอเคนะจ๊ะ สวยไหม บายบาย Wachten, Joji, wachten. บายบาย.